สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ลงทะเบียนร้านค้านะครับ ในโครงการเราชนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะต้องใช้วิธีการ ยังไงนะครับ ในการลงทะเบียน เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังขับรถไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ เดี๋ยว พอถึงธนาคารเนี่ยผม จะ ให้ดูอีกทีนะครับว่าเขามีขั้นตอนอะไรยังไง แล้วเราใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ในการประกอบ ที่จะขอยื่น โครงการเราชนะนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวขับรถก่อนนะครับ นี่ผมกำลังขับรถอยู่ ในเมืองนะครับ ตัวเมืองนครศรีธรรมราช เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ สาขา เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นสาขาในเมืองสาขาใหญ่นั่นเองนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ รอบๆนะครับ ก็ ถือว่ารถก็ติดพอสมควรนะครับ ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ก็เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งในโซนภาคใต้ก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตขับรถต่อแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้รถจะทยอยไปได้แล้วนะครับ นี่ครับ ธนาคารกรุงไทยสาขาในเมืองนะครับ อยู่ทางด้านขวามือของผมเอง นี่ คนก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรารอเข้าธนาคารก่อน แป๊บหนึ่งเห็นบรรยากาศไหมครับ คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าธนาคารก่อนนะครับ
ไปคลินิกนี้เลยนะคะแบบครบวงจรแล้วก็
ครับผมเนี่ยนะครับจากที่ผมเข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
เดี๋ยวแล้วคุณหมอนี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะคลินิกเลสไมล์
เขาได้เอกสาร ให้มาใบหนึ่งนะครับเป็น
ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเมืองทองค่ะคุณหมอน่ารักคุณหมอใจดีนะคะคุณหมอสอนจัดฟันด้วยนะฟันหลุดเนี่ยไม่คิดตังค์เลยนะคะบางที่คิด 300 บ้าง 500บ้างก็แล้วแต่นะคะอย่าให้หลุด
เอกสารแบบฟอร์มการขอสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้เรากรอก ตัวนี้นะครับเป็นข้อมูลของร้านเราลงไปนะครับ
ขัดทุกเม็ดค่ะ ที่นี่แบบว่าขนาด
แล้วก็
น้องๆจัดฟันนี่นะคะเดือนแรกก็จ่ายก่อน 4,000
ถ่ายรูป รูปร้านเรานะครับ 5 ร้านแล้วก็ติด
เอ็นดูค่ะเด็กอยากสวย
เจ้าของร้านด้วย 1รูปนะครับ
นะคะก็อยากทยอยจ่ายอะไรเงี้ยนะคะยังไงก็ไปใช้บริการกันได้
แล้วก็ให้
บอกว่าคุณหมอสอนนะคะ
ผู้ใหญ่นะครับกำนันเซ็น
ที่ดีเจติ๊กเนี่ยฝากมา
ด้วยนะครับแล้วก็กลับไปยื่นธนาคารใหม่นะครับ
อย่างนี้ ก็จะไม่ใช่แค่ลดพิเศษแล้ว
ในวันพรุ่งนี้เช้า
อาจจะได้คิวพิเศ อะไรประมาณนี้
สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ จากที่เมื่อวานผมไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมายื่นเอกสารที่ผมได้กรอก แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ธนาคารกันในเวลาเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวพอถึงธนาคารผมจะให้พี่ๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขามี ขั้นตอนยังไงนะครับ แล้วเราจะใช้ได้เลยไหม เดี๋ยวดูกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหน้าธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ ธนาคารกรุงไทยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในธนาคารนะครับ จะเห็นว่าขนาด ยังไม่เปิดทำการนะครับ ก็มีคนมารอเพื่อจะใช้บริการนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปหาที่จอดรถก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศในการขอสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ถือว่าคนเยอะพอสมควรเลยนะครับ สวัสดีครับ จากการที่ผมเข้าไปในธนาคารกรุงไทยนะครับ เมื่อตอนเช้า ปรากฏว่าผมได้ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ธนาคารก็จะติดตั้งแอป ถุงเงินให้นะครับ พร้อมกับ สอนวิธีการใช้แล้วก็ให้ เอกสารมา2ใบนะครับ เพื่อใช้ ในการ ติดหน้าร้านนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รู้ว่าร้านของเรา มีรองรับกับโครงการเราชนะนะครับ การ ใช้เวลาในการทำเนี่ย ผมมาถึงธนาคาร 8 โมงเช้านะครับ แล้วก็ธนาคารเริ่มทำการนี่ 8 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง 15 นะครับ ก็ใช้ ประมาณ 2 ชั่วโมง นะครับ ประมาณนั้น ประมาณ 2 ชั่วโมง ผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่โครงการเราชนะเนี่ย จะเริ่มใช้จ่ายได้จริงๆก็วันที่ 18 นะครับ แต่การที่เราสมัครโครงการเราชนะเนี่ย เราจะได้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาด้วยนะครับ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถใช้ได้เลยทันทีนะครับ คือเราเอาบัตรสวัสดิการเนี่ยของลูกค้า ตั้งไว้แล้วก็สแกนด้วยแอปถุงเงินนะครับ เขาก็จะมี รหัส ให้ สมาชิก หรือผู้ถือบัตรสวัสดิการนะครับ กรอกรหัสส่วนตัวของเขาไป แล้วก็ จะสามารถใช้จ่ายได้ผ่านโครงการเราชนะนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกัน กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจทำงานในคลิป ต่อไปนะครับ สำหรับผม โอ๊บ ชาแนลนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ